กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมอยู่ผมแน่ Dragon Raja แนว turn-based ทดสอบภาษาไทยครั้งแรกมาแล้วนะฮะก็เปิดทดสอบแล้วนะฮะก็ใครเห็นคลิปก็มาเล่นได้เลยนะ ก็เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะก็มาเปิดระบบว่าน่าเล่นแค่ไหนเนาะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยโทรท็อปอัพมีทุกเกมที่เลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Saints Row Cabal PUBG Free Fire เอามีเมชั่นทุกวัน Honkai Star Genshin Impact Etheria Restart นะฮะเซเซียนะฮะที่เราเล่นอยู่ ก็ COA ฝากไว้ด้วยสำหรับคลาสใหม่มาแล้วใครจะเล่นอยู่นะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นเดิมนะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยโทษท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนปลอดภัย100%แน่นอนนะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม เนี่ย ผมก็มัวแต่ stream ไซย่าอยู่นะ ก็ ในเพจมันบอกว่า ทดสอบแบบกำหนดเนาะจำนวนจำกัดแต่ว่ามันยังไม่เต็มนะฮะ ก็ไปดาวน์โหลดได้เลยครับลิงก์ใต้คลิปนะฮะใน store ไทยได้เลยนะผม ดีไม่ต้อง ผมนึกว่ามันจะส่งเมลมานะฮะว่าได้เลือกรับทดสอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดระบบยาวๆนะฮะ น่าสนใจแค่ไหน เพราะเกมนี้ผมก็เล็งๆไว้ตั้งแต่ CPT เซิร์ฟนอกนะครับจีน หลายรอบมากจนเปิดไปแล้วนะฮะ จนตอนนี้เปิดไต้หวันไปแล้วโหลดในคูแอปได้เลยนะครับ แต่เนี้ยภาษาไทยครับน่าสนใจมาก คือตัวละครมันน่าเล่นมากนะ สวยดีนะ เท่ดีนะครับ แล้วเนี่ยมันมีภาษาไทยด้วยนะครับ ใครจะไปเปิดระบบ รอไต้หวันก็ได้ยาวๆนะแต่ผมว่าเปิดระบบแค่ store ไทยนี่ก็เหลือเฟือแล้ว เพราะมันมีภาษาไทยด้วยไง โหลดได้เลยนะครับ Copy ชื่อไปวางใน store ไทยเจอได้เลย ผมนึกว่ามันจะส่งเมลมาแล้วให้โหลด นี่ไม่ต้องนะ ทดสอบได้เลย เดี๋ยวผมไปเปิดระบบ คร่าวๆไว้เกินยาวๆเลยเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะเข้าไทยเร็วๆนี้ น่าจะเดือนหน้านะครับ จะมันแค่ไหนเชียว ผมก็เลือกผู้หญิงมานะไม่ได้เลือกผู้ชายมา สนุกไหมเดี๋ยว ต้องเปิดระบบคืนนี้นะฮะ จะมันแค่ไหน ไอ้ยะ นี่อันนี้ของจริงแล้วสู้จริงแล้วครับผม แปลดีอยู่นะแต่ว่า skill ต้องอ่านอีกทีนึง นี่ตัวหลักของผม <laughs> อันนี้ตัวแจกนะ เดี๋ยวให้คิตตี้หา tier ไม่รู้ว่าตอน น่าจะมีแล้วแหละนะทั้งทดสอบทั้งเปิดไต้หวันแล้ว เฮ้ยงูฉก อะไรจะขนาด ซุ่มเขาให้นะ โอ้โหเฮ้ยผมเลือกตัวผู้หญิงมานี่ ยิงมันมากเลย ตัวหลักเลือกได้2ตัวนะผู้ชายกับผู้หญิงนะ ผู้ชายน่าจะเป็นดาบนะ เนี่ย ก็เปิดจริงน่าจะแจกแบบนี้แหละ โอ้โหพอมีภาษาไทยมันน่าเล็กขึ้นมาทันทีนะ อ่ะหย่อนลงไป การ์ดโวโวเย่เย่นะ ได้อะไรไหม โอ้โห เห็นตารางแวบๆ อากิซาคาคุอะไรวะ ซากาทุคุนะฮะ ตัวแจกนะนี่ชัวร์ เดี๋ยวบอกนะเอามาแทนที่สุดหล่อนะ ไม่ใช่นะฮะ ตัวหลัก สายเลือดเลี้ยงดูคืออะไรอ่ะ <laughs> โอ้แปลเป็นเลี้ยงดูนะฮะก็อัพนั่นแหละนะครับ ตัวหลักเราก็อัพเท่าๆกันนะฮะ ไอตัวผู้ชายแจกโคตรเท่ น่าเล่นมากครับ เดี๋ยวเจอกันตอนกลางคืนนะอันนี้ ทำคลิปไปก่อนนะ ไม่เก่งถอยหลังไปนะฮะ เรื่องราวหลัก สำรวจต่อนะ 1-2 นะผม รีบมันโหลดนะฮะเพราะว่ามันจำนวนจำกัดนะเหมือน Ethereal Start ตอนแรกนะฮะ เดี๋ยวไม่มีเมลเล่นนะ ทดสอบแบบจำกัดจำนวนนะ ไอ้ย่าเฮ้ยมันทำดีนะเนี่ย skill สวยงาม นักเรียนอะไรเลี้ยงงูเนี่ยอันตราย ใช้ได้ช่วงแรกเนี่ย เดี๋ยวค่อยเปิดระบบกันยาวๆนะอันนี้ดูคลิปคร่าวๆ gameplay ไปก่อน แล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า มันเปิดให้เล่นแล้วเนาะ ตั้งแต่3 โมงเช้านะแต่ว่า ทุกคนก็นึกว่าเอ้ยแม่ง แบบปิดหรือเปล่าเนี่ย เมลก็ไม่ได้เห็นแจ้งมาอะไรเงี้ย ได้นะฮะยังมีเวลา เนี่ยใครเห็นคลิปนี้ก็ยังมีเวลา จำกัดอยู่นะ ยังเหลือที่ให้ทดสอบอยู่นะ เขาบอกว่าจำกัดจำนวนนะ ว้าวเลยภาษาไทย โอ้โห มันดีว่ะ เดี๋ยว stream ไว้ เพราะว่าถ้าเปิดจริงจะได้ย้อนมาดูได้นะ อันนี้น่าจะเป็น skill นะฮะ เนี่ย ใช่ไหม คู่ต่อสู้ในครั้งนี้ดูมันจะแข็งแกร่งขึ้นเราสามารถรับมือได้ด้วยการรวมอาวุธแปรธาตุขั้นสูง เจาะรวมกับธาตุไฟในที่เตรียมเปิดแล้วเป็นธาตุไฟที่สูงได้ มีรวมการ์ดด้วยป่ะท่าน ธาตุไฟขั้นสูงสามารถสร้าง damage จำนวน มากต่อศัตรูทั้งทีม มันมีรวมการ์ดด้วยนะ เนี่ย อียา มีทำไมวะ ทำให้ยุ่งยากเนี่ย เอาเลยครับผม นี่ฮะจบบทหนึ่งรับไปเลย10 ใบครับผม นี่แหละจุดรีของเรา ก็ถือว่าไม่ช้านะครับ ก็ไม่เร็วเท่าไหร่ ใครเก่งไม่เก่งไม่รู้น้องเลแม่งโคตรสวยเลยอะ โอ้ผู้ชายก็เท่เว้ย CBT อ่ะชอบมานัก <laughs> เปิดจริงนี่ไม่ค่อยมาเลยครับผม เปิดจริงน้ำตาแตกเลยนะรีเป็นเนี่ยรีไวอยู่นะ แล้วเปิดจริงไม่รู้ว่าจะ buff nerf ไม่น่าจะ buff nerf นะ รู้สึกผมจะไม่ได้อะไรนะ เฮ้ยได้ว่ะ10 ใบแรกมีโอกาสออกเลยหุยดาบซามูไรที่ข้าชอบ นี่มันต้องอย่างนี้เลยซากาโตคุ น้องใหม่เนี่ย เก่งไม่เก่งไม่รู้นะเทไปก่อน ได้แทงมาด้วยนะ อ๋อเอาใส่ นึกว่าอะไรเนี่ยได้5คนนะ หวังว่าคงไม่แจกกันทุกคนนะ ใครลองเล่นดูฮะ แจกไหม skill ยังไม่ให้อ่านนะครับเลื่อนขั้นก่อนอันดับแรกเปี้ยงนะฮะ สงสัยตัวนี้ตัวแจกวะเฮ้ย เนี่ยมันสอนอยู่เนี่ย สองตัวนี้น่าจะแจกหรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรฮะ ลงคลิปไปก่อน stream เจอกันตอนทุ่มเนี่ย ไม่ทุ่มก็ทุ่มครึ่งนะผม อาจจะมาเร็วกว่านั้นเพราะว่า มาช้าเวลาไม่พอนะ การ์ด มันจะรวมยังไงของมันวะ เขาสอนรวมอยู่นะ รอการ์ดมันขึ้นหรือเปล่าแล้วค่อยรวมทีเดียวนะ ซามูไรดอกไม้ผีนะ อะไรจะเท่เกินเบอร์ขนาด โอ้งาน artwork สวยมากเนี่ย เห็นได้ว่าเอ้ยไต้หวันมาแล้วอะไรเงี้ยอยากเล่นอยู่แต่ว่าเป็นภาษาจีนไม่ค่อยมีใครเล่นกับผมหรอก พอมีภาษาไทยแบบนี้มันน่าเล่นเนี่ย ได้ศึกษาระบบก่อนเลย ดูดิ ฉากแม่ง สวยจริงเอาเรื่องนะฮะ ในการต่อสู้ครั้งนี้พวกเราจะลองใช้การรวมตอร์ปิโดดูนะฮะมันบอก เลือกตอร์ปิโด สังเกตมันจะรวมตอนไหนน่าจะแบบ จบ turn แล้วมีให้เลือกตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย จะตายหมดแล้วนี่ไงมันต้องให้การ์ดขึ้นก่อน ตอร์ปิโดพายุ ปลาจะสร้าง damage ให้กับฝ่ายศัตรูแถวกลาง และมีโอกาสทำให้มึนงงฝั่งศัตรูมีค่าวิญญาณมากเท่าไหร่โอกาสจะมึนงงก็ยิ่งมากเท่านั้น นี่ไง ยิ่งมีค่าวิญญาณมากเท่าไหร่ยิ่งมึนงง ก็น่าจะเป็นเกรดหรือเปล่าค่าวิญญาณนะ โอ้ทำดีไปสวยจัดนะ ทำดีต้องดูระบบชอบทำพังนะ นั่นแน่นะ โอ้โห งานดีจัดนะท่าน เล่นและเพลินจัดเลยงานนี้ อันนี้ auto ได้หรือยังนะฮะยังครับยัง คูณ2ต้อง2-5นะครับ ถึงจะ auto ได้ บอกเลยว่างานนี้ห้ามพลาดนะเดี๋ยวไปเจอกัน ระบบยาวๆดีกว่านะใน stream นะอันนี้ ไว้แค่นี้เพียงเท่านี้ก่อน โหลดมาได้เลยนะใน store ไทยรีบโหลดนะฮะเดี๋ยว มันจะ เต็มจำนวนจำกัดเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม